คงน่าจะมาที่บุรีรัมย์นะครับผมเดี๋ยวก็ ขอไปเดินซื้อเจลก่อนนะครับวันนี้เพราะว่าไม่มีเจลมาเลยวันนี้ เดี๋ยว สุขภาพร่างกายจะรับไม่ได้นะครับผม ก็ไปหาเจลสักหน่อย เพราะว่า บรรยากาศวันนี้ก็คนมาเยอะนะครับผมมากันค่อนข้างเยอะเลยเด็ก เพราะว่ามันเป็นงานระดับโลกนะครับผมเป็นงานวิ่งนะครับผม หลายๆคนก็จะมากันนะครับผมก็มาเช่นกันนะครับ มาทุกปีครับ เพราะว่าตอนที่มีแรงวิ่งอยู่ แต่ถ้าหมดแรงวันไหนก็คงน่าจะพอนะครับ ตอนนี้ รถก็เยอะนะครับ เดี๋ยวคงหาสถานที่เข้าก่อน น่าจะเป็นฝั่งนี้ เดินเข้าไป หาสถานที่ซื้อเจลแล้วก็ ด้านในนะครับผมเขามีสถานที่อยู่ นี่ก็เป็น สวนอาหารนะครับมีอาหารจำหน่ายด้วย นี่ก็เป็นสถาน สนามแข่งรถนะครับนี่ก็เป็นอาหารสวนอาหาร ก็ มีแต่ของอร่อยอร่อยเดี๋ยว ผมเดินเสร็จแล้วก็คงน่าจะมาหากิน ข้าวสักหน่อยนะครับเพราะว่าจะเที่ยงละเริ่มหิวละ แต่ว่าคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นสนามแข่งรถที่จะปล่อยณจุดคือตรงนี้นะครับผม นี่คือสถานที่ที่ต้องปล่อยตัวนะครับผมแล้วก็
เราก็จะได้รับ สนับสนุนนะคะค่าสมัครค่าเดินทางและค่า